ครับสารวัตร ครับสารวัตร ได้ครับกำลังไป วิ่งขึ้นเลยครับผมครับครับครับ โอเคครับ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 ผมครับ ครับครับ
นะคะไม่มีตังค์กันทั้งคู่แล้วเสร็จนี้เพื่อนมันก็ทักไปในเฟซเขาแล้วเสร็จนี้เขาก็ทักมาว่าเออสนใจยืนยันตัวตนไหมแล้วเสร็จนี้หนูกับเพื่อนก็เลยบอกว่าตอนแรกก็ไม่ทำกันก่อนแล้วเสร็จนี้พอตอนหลังเออแล้วเสร็จนี้หนูก็คุยกับเพื่อนกันว่าเออตังค์ก็ไม่มีกินกันแล้ว400เออแต่ถ้าเขาไม่ทำอะไรก็โอเคใช่ไหมหนูก็เลยลองไปกับเพื่อนเพื่อนก็ยืนยันด้วยหนูก็ยืนยันด้วยแล้วเสร็จนี้พอคราวนี้หนูก็ไปยืนยันพอยืนยันถึง มันก็บอกว่ามันให้400พอทำไปทำมาพอไปยืนยันเสร็จมันก็บอกว่าขอถ่ายหน้าบัตรประชาชนไปหนูก็ถ่ายส่งไปให้เขาพอถ่ายส่งเสร็จมันก็ไปทำอะไรอีกก็ไม่รู้เพราะหนูก็เอาให้มันไปแล้ว แล้วเสร็จนี้มันก็เปลี่ยนเบอร์โทรเปลี่ยนอะไรใช่ไหมคะมันก็เปลี่ยนเองแล้วเสร็จนี้พอหนูเอาไปให้ถึงพอคราวนี้มันบอกว่าเออเดี๋ยวได้ตังค์400อยู่ดีมันก็นั่นเลยหายไปเลยมันก็ไม่เอาตังค์ให้เลยค่ะ
อ๋อตังค์ก็ไม่ได้
ใช่ค่ะตังค์ก็ไม่ได้เลยสุดท้ายหนูกับเพื่อนไม่ได้ตังค์เลย
อ๋อ ไม่ ไหนว่าเปิดทั้งสองบัญชีเปิดบัญชีไหนบ้างที่ไหนบ้าง
อ่าหนูตอนนั้นน่ะหนูมีแค่บัญชีนู้นค่ะของอันนั้นน่ะเออที่เขาอันนั้นน่ะที่หนูไปยืนยันนะเห็นเขาบอกว่าของกรุงเทพ
ของกรุงเทพ
ใช่ค่ะ
แล้วบัญชีที่สองที่ไหน
บัญชีที่สอง ไม่ทราบค่ะเพราะส่วนมากแล้วหนูของหนูจะใช้กรุงไทยเพราะกรุงไทยนี่มันเป็นหลักเพราะว่ามันต้องใช้กับเวลาที่เงินหนูได้เงินอุดหนุนเด็กอะค่ะหนูก็เลยต้องเปิดเพราะว่าตอนนั้นอะลูกมันอยู่ต่างจังหวัดแล้วเสร็จนี้หนูก็เลยต้องเปิดบัญชีกรุงไทย เพราะว่าเวลานั้นเขาบอกว่าจะได้ไม่โดนหักยอดเพราะทุกทีมันจะโดนหักครั้งละ30 บาท
อืม
หนูก็เลยเปิดแค่กรุงไทยตั้งแต่นั้นหนูมามีก็หนูก็มามีแค่กรุงไทยแล้วพอหลังๆก็แบบ ก็หนูก็ไปเปิดของไทยพาณิชย์มาใช้
อืมอันนี้หนูทำงานอะไรคะ
หนูทำแม่บ้านค่ะบางทีก็เลี้ยงเด็กบ้างเลี้ยงหลาน
ไม่มีครอบครัว
ครอบครัวก็เนี่ยเพิ่งมาได้แฟนใหม่คนนี้ค่ะ
อืม
คบมาได้4 ปีแล้วค่ะ แล้วก็มามีลูกกับเขาคนหนึ่ง3
มีลูกไหม
ขวบ
อ๋อแล้วลูกมี
แล้วส่วนคนโตหนูนี่ก็ หนูก็เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กจนโตเลยเพราะว่าพ่อเขาหนูก็แบบว่า นั่นกันไปแล้วเลิกกันไปแล้วหนูก็หนีพ่อเขามาตั้งแต่ท้องเลย หนูก็เลยเลี้ยงลูกเองแล้วพอมา
อืม
คนที่สอง
มืดตื้อๆมองไม่เห็นเลย